ที่เราจะมาเมาท์มอยเรื่องฮอตๆในโลกออนไลน์กันแล้ว วันนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นเรื่องราวที่ร้อนมากๆ
เออ เป็นประเด็น
เป็นประเด็น
ในสัปดาห์นี้เลยนะฮะ ก็เป็นเรื่องราวของน้องแอลลี่ อชิรญา ลูกสาวของพ่ออำอมรินทร์นั่นเองนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งน้องเนี่ยโดนบูลลี่ค่ะ ข่าวที่เรานำเสนอไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมยังจำกันได้ แต่รู้ไหมคะว่าข่าวนี้เราได้โพสต์ลงใน
ครับ
Facebook ในตะเทนของเรา มีคนแชร์ คนเข้ามาเม้นต์เนี่ยโอ้โหเยอะมากจริงๆ พี่ฝนก็คลิกเข้าไปดูอ่านข่าวนี้ด้วย
เหมือนกันใช่ไหมฮะ
อ๋
อ้าวผมเล่าย้อนให้นิดนึงแล้วกัน
อ
คือน้องแอลลี่เนี่ยเปิดใจกับทีมข่าวเราว่าซิงเกิลที่ 2 เพลง No Matter What I Do เนี่ยนะฮะ มีเนื้อหาตัดพ้อถึงคนที่ทำอะไรยังไงก็ยังไม่ดีพอไม่ถูกใจนะฮะ ตรงกับความรู้สึกตัวเองเวลาที่เห็นคอมเมนต์ที่คนเข้ามาติติงในโลกโซเชียลเนี่ย โดยเฉพาะบางคำที่แซะถึงเรื่องรูปลักษณ์หน้าตาว่าไม่สวยด้วยอ่ะ
เฮ้ยน้องน่ารักจะตาย ซึ่งพอทางเพจในตะเทนของเราลงข่าวที่น้องโดนบูลลี่เรื่องไม่สวยปุ๊บนะ รู้ไหมว่ามีคนโอ้โหเข้ามาดูเนี่ยเกือบ 1,400,000 คนเลยนะคะแล้วก็มีจำนวนคนเข้ามามีส่วนร่วมนั่นคือมีทั้งกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เกือบ
ครับ
700,000 คนเลยทีเดียวรวมถึงการแชร์ข่าวนี้ออกไปเนี่ยเกือบ
โอ้โฮ
2,000 แชร์เลยค่ะ ซึ่งหลายๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยก็จะพูดทำนองว่าเออน้องน่ารักจะตายนะชอบมาตั้งแต่ตอนเด็กเลย แล้วก็มีคนบอกด้วยนะว่าเนี่ยนะไม่สวยหน้าน้องออกจะเก๋อินเตอร์มากๆอ่ะแล้วก็มีอีกสวยเก่งน่ารักอย่างนี้ยังโดนเลย <sighs>
เออ นี่ดูสิเนี่ย อยากเห็นหน้าคนที่ติจัง จะสวยเบอร์ไหนนะ ก็ว่าไป แต่ก็บอกว่ามีคอมเมนต์ดีไว้อยู่นะฮะ คนนี้ก็น่าจะคอมเมนต์น่าสนใจ เขาบอกว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มองว่าน้องไม่สวย ซึ่งจริงๆก็คือน้องสวยในแบบของน้อง น้องน่ารักในแบบของเขา แค่คำนิยามคำว่าสวยของเราไม่ตรงกับสิ่งที่น้องเป็น ส่วนเรื่องความสามารถยอมรับว่าน้องเก่งมากจริงๆ และชอบเสียงน้องมาก
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเอาจริงๆนะ เรื่องความสวยความหล่อต่างๆอ่ะมันเป็นเรื่องที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ยูนิคมากๆ
ครับผม
บอกเลยค่ะว่าน้องอ่ะก็ตอบได้ดีมากๆทีเดียวนะคะ ก็บอกว่า
ใช่
คนของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนเราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงรูปร่างเป็นยังไงก็คือมีความสวยเป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะตัวอย่างพี่ฝนเองก็เป็นรูปร่างแบบนี้อ่ะหลายๆคนอาจจะมองอ่ะว่าสวยก็ได้
ครับ ใช่ ครับผม
หรือบางคนอาจจะมองว่าเออไม่สวยก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็มันเป็นก็เรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคลใช่แล้ว
ใช่ เขาเรียกว่าเป็นทัศนคติ นะฮะ ความรู้สึกของต่างคนเราจะมาเอาสิ่งเดียวเป็นวางเป็นมาตรฐานวางไว้ตรงกลางแล้วเห็นดีเห็นชอบไปแบบนั้นหมด
ใช
มั
่
นบ่ได้เด้อ
มันก็ไม่ได้
แต่ว่าเอาจริงๆอย่างน้องแอลลี่ยังมีคนกล้าไปติว่าน้องไม่สวย
เนาะ
อันนี้คือแบบเฮ้ย
น้องน่ารักมากพูดเลยพี่ฝนได้เจอมีโอกาสเจอน้องแอลลี่ตัวจริงเป็นๆแล้วก็ดูแบบใกล้ชิดแบบระยะประชิดแบบนี้นะบอกเลยว่าน้องผิวดีมากอ่ะพูดถึงเรื่องความสามารถน้องนะคะก็เก่งแล้วก็ฝึกฝนตัวเองมีความมุ่งมั่นที่จะทำตามความฝันของตัวเองอันนี้พี่ต้องโอ้โหยอมรับในความสามารถของน้องเลยแล้วบอกเลยว่าช่วงเวลาที่น้องไม่ได้ทำงานนะ
ยังไงล่ะ ครับผม ครับ ใช่ ครับผม จริง จริง ครับผม
น้องเขาหน้าใสมากจริงๆ
ใสมาก เคยมารายการ Nine Entertain ของเราวันนั้นมาร้องเพลงใช่
ใช่ได้เจอแล้ววันนั้นน้องเต๋อสัมภาษณ์เลย
โอ้โฮ ผมนี่จะขอทีมงานว่าหยิบแว่นกันแดดให้หน่อย คือน้องแบบมีออร่าออกมาโอ้โฮ
ออร่าออกมาใช่
แต่ว่าจริงอย่างที่พี่ฝนบอกเลย คือนอกเหนือจากเรื่อง ความสวยงามของน้องแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่ง ผมว่าสิ่งหนึ่งคือสุดยอดมากๆความสามารถ
ใช่
ทั้งเรื่องของภาษาเองทั้งเรื่องของการเต้นเองการร้องเองแล้วก็ความพยายามของน้องที่
ค่ะ
คือเขาพยายามจะทำให้ตัวเองฝึกฝนตัวเองตลอดเวลา
ฝึกฝนตัวเองตลอดเวลาจริงๆนะคะแล้วก็เราติดตามน้องตั้งแต่เด็กๆแล้วด้วยยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะในเรื่องของประเด็นต่างๆที่น้องโดนมาในช่วงนี้นะคะ
สุดยอดมาก ครับผม
เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปและไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้เราจะลากันด้วยเพลงของแอลลี่แล้วกันเนาะ
ครับผม ครับผมเพลง How to Love นะฮะจากน้องแอลลี่นั่นเองครับ
กับเพลง โอเค และเดี๋ยวคืนนี้กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันอีกครั้งกับ NineEntertain Night Live นะเจอกัน 3 ทุ่ม